ผมมีหยังมาอวดครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่
กินนมกินนม
ตีนครับตีน
กินนมเฮ็ดหยังจังซี่เอาให้ลูกกินนม มึงได้ออกมาเฮ็ดหยังซั่น
ตีนควายน้อยครับ
มึงมีเฮ็ดหยังซั่นลูก
นั่นครับ
ฮะ
มันเพิ่งออกวางเสานะครับ
มึงมีเฮ็ดหยัง
วางที่เที่ยงนั่นครับ ตัวที่สองของปีครับ
อยู่
แกะออกมา ผมบไดิจีครับ ผมเอามาขัว ขัวใส่หม้อ อืม อืม แซ่บแซ่บครับ นี่ครับ มันเป็นหมองเล็บ เล็บมันสุดมันบอกพี่น้อง นี่ครับ เล็บมันสุดจังสิครับเขาก็แกะ แกะออกมาจากปลายเล็บมัน นี่แหละครับ ของแสบครับ ของแสบ ของแสบบิลีรอครับนี่ อืม อืม
กินนม
ได้การครับได้การอืมตอนนี้ครับ ทา ทามากษาครับ ตอนนี้ก็ทามากษา หรือว่า ทาน่องมันครับ น่องมันออกครับ ก็เลย แล้วน่องออกแล้วครับ จะกินต้มน่องตัวครับ แต่ว่าตอนนี้ก็
อย่าทุก ทุกเฮ็ดหยังขา
กินจี้ตีนก่อนครับ ตอนนี้ก็กินกัวตีนไปก่อนครับ กินกัวตีนแล้ว เดี๋ยวบัด บัดมากระสามันออกมันน่องมันออก กระจัง กินต้มน่องควายครับพี่น้อง
อยู่
อืม
ให้ลูกกินนม
ได้การครับ ไปบ่เคยเห็นครับ นี่แหละครับ เล็บตีนควายน้อยครับ
ให้ลูกกินนมยายสุดยอดง่าย
แกะแกะออกมาจาก ตอน มันออกลูกใหม่ๆตกมาใหม่ๆครับเอากระแกะตีนมันครับ เพื่อจะให้ตีนมันงามครับ นี่แหละครับ เล็บตีนควายน้อย
อยู่
มันจะเป็นกระดูกอ่อนๆครับ ผม
อยู่
เอาก็เอา เอามาจีเอามาขัว
ไม่
ตอนยังน้อยเว้ยผมมากินก็อย่างนี้ครับ
ให้ลูกกินนมหั่นน่ะมึงได้ออกมาเฮ็ดหยังซั่น
ตอนนี้ก็มากินครับ <laughs>
มึงตายเด้
ไม่ได้ไหว แม่ ไม่ได้ไหวถาเอาน้องมันครับ <laughs> ให้ให้มันกินนม มันบ่ยอม มันบ่ยอมให้ให้ลูกกินนม นี่ครับนี่อันอันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายใหญ่ๆ อืม